เดี๋ยวทดสอบจอภาพหน่อยครับ เปิด YouTube ดู มีลำโพงนะครับ ก็เหมือนท่านได้แท็บเล็ตจอ 15.6 นิ้วในราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ คุ้มค่าสุดๆเลยตัวนี้ สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาให้ดูเครื่อง Android POS อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นจอใหญ่ 15.6 นิ้วเลยนะครับ ในราคาที่ไม่ถึงหมื่นนะครับ บอกไว้ก่อนตัวนี้เดี๋ยวลองเทียบกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 10 นิ้วนะครับ จะเห็นว่ามันต่างกันเยอะเลยนะ 10 นิ้วกับ 15.6 ท่านใดที่ชอบจอใหญ่ไว้ก่อนเนี่ย ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นยี่ห้อ iMiN นะครับ รุ่น DS 505 นะครับ ซีรีส์นี้จะมี 2 รุ่นนะครับ คือ DS 505 แล้วก็ 504 ต่างกันที่จอหลังนะครับ ตัวนี้จะมีจอหลังด้วย นี่จะมีจอหลังมาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นรุ่น DS 504 ก็คือตัดจอหลังทิ้งไปนั่นเอง โอเค ก็สเปคคร่าวๆก็คือ Android มาใน Android เวอร์ชัน7.1 นะครับ RAM ROM เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นจอเดียวเนี่ย ก็คือ RAM 1 ROM 8 แต่ถ้าเป็นรุ่น 2 จอเนี่ย จะเป็น RAM 2 ROM 8 นะครับ ต่างกันที่ RAM นะครับ RAM 1 กับ RAM 2 แต่ตัวที่ ESS จะจำหน่ายเนี่ยจะเป็นตัวจอเดียวนะครับ ก็คือ RAM 1 ROM 8 นั่นเอง ตัวจอเนี่ยความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1280 คูณ 800 พิกเซลนะครับ คมชัดแน่นอนนะครับ เรื่องการเชื่อมต่ออื่นๆเนี่ยมาครบครันเลยนะครับ จะพอร์ต USB ต่อ Wi-Fi Bluetooth LAN มีหมด ตัววัสดุเนี่ยจะเป็นกรอบพลาสติกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นอื่น แต่เรื่องการใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่านะครับ เครื่องเร็วเครื่องแรงใช้งานทุกแอปพลิเคชันได้สบายๆเดี๋ยวทดสอบจอภาพหน่อยครับ เปิด YouTube ดู มีลำโพงนะครับ ก็เหมือนท่านได้แท็บเล็ตจอ 15.6 นิ้วในราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ คุ้มค่าสุดๆเลยตัวนี้ มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อของรุ่นนี้บ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แบบชัดๆเลยนะครับ อยู่ข้างใต้จอมัน โอเค สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อก็มีตามที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นช่อง LAN นะครับ อันนี้เป็นช่อง RJ12 RJ11 นะครับ แล้วก็ USB 4 รูนะครับ ตัวนี้เป็นเอาไว้ใส่ตัว SD card นะครับ อันนี้ต่อหูฟัง แล้วก็ช่อง OTG นะครับ เสียบกับ Micro USB ส่งข้อมูลเข้าคอม นะครับ ทางซ้ายมือก็เป็น ปลั๊กไฟนะครับ ก็มีแค่นี้ครบครันแล้วครับ ดูตัวเครื่องกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูรอบๆเอา นี่ นะครับตัวนี้ตัวลักษณะเครื่องเนี่ยจะมีขอบจอนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ขอบเลี่ยม จะมีขอบจอขึ้นมา อันนี้เป็นฐานมันนะครับ ก็ดีไซน์มาให้ได้โอเคเลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยดูแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้ได้เงยจอได้ก้มจอได้ลักษณะนี้นะครับ ไปจะทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดลิ้นชักเก็บเงินเครื่องพิมพ์ใบเสร็จให้ดูนะครับ ปึ๊บนี่ครับ ต่ออุปกรณ์การขายให้ดูแล้วนะครับ มีรู USB 4 รูเราจะใช้อะไรก็ได้ครับเหมือนเดิมผม test กับ Royworth POS นะครับ ในการขายอันนี้ขายทั่วไปก็จิ้มขายไปครับ กดชำระเงิน ปึ๊บนะลิ้นชักก็เด้งแบบนี้นะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จก็ปริ้นไป หรือจะใช้เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบไร้สายก็ได้ครับ ตอนนี้เป็นไร้สาย ลองยิงบาร์โค้ดสินค้า นี่ หรือจะต่อใช้กับแบบตั้งโต๊ะไปด้วยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน กดชำระเงิน ปึ๊บนี่ แค่นี้นะครับ ก็พร้อมขายแล้ว ใครสนใจนะครับ ระบบตัวเครื่อง iMiN DS504 ตัวนี้นะครับ ติดต่อที่ ESS SYNTECH ได้เลยนะครับ โทรมา 025301613 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกัน Facebook YouTube ได้ทุกช่องทางนะครับผม ขอบคุณครับ